ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มยุรีรัตนเสริมพงศ์คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการประจำคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครั้งที่ 11 ณ ห้องประชุมดอกนกยูงชั้น 3 อาคารคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมกว่า 2 ใน 3 เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับการพิจารณาการส่งผลการสอบการค้นคว้าอิสระหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตการพิจารณาการขออนุญาตรับสมัครนักศึกษาในหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตภาคฤดูร้อนปีการศึกษา 2568 การพิจารณารายชื่อ ผู้สอนนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาภาคพิเศษหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์หลักสูตรปรับปรุงพ.ศ. 2567 แผน 2 วิชาชีพภาคการศึกษาที่ 2 ปีการศึกษา 2568 จำนวน 2 หมู่เรียนการพิจารณารายชื่ออาจารย์ผู้สอนของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ในภาคพิเศษภาคการศึกษาที่ 2 ปีการศึกษา 2568 การพิจารณาศักยภาพอาจารย์พิเศษภาคพิเศษภาคการศึกษาที่ 2 ปีการศึกษา 2568 การพิจารณาคำร้องขอเทียบโอนหน่วยกิตและการเรียนระดับอุดมศึกษาภาคพิเศษภาควิชานิติศาสตร์ภาคการศึกษาที่ 1 ปีการศึกษา 2568 การพิจารณาการแก้ไขผลการเรียนของนักศึกษาในภาคปกติและภาคพิเศษการพิจารณาแบบเสนอหลักสูตรฝึกอบรมในรูปแบบนอนดีกรีเข้าระบบคลังหน่วยกิตเพื่อส่งเสริมในการเรียนรู้ตลอดชีวิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีหลักสูตรศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาทัศนศิลป์หลักสูตรระยะสั้นหลักสูตรนักออกแบบหัตถศิลป์ริมน้ำและหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตวิชาเอกภาษาไทยหลักสูตรระยะสั้นหลักสูตรนักเล่าเรื่องริมน้ำการพิจารณาหลักสูตรอบรมวัฒนธรรมไทยสำหรับนักศึกษาต่างชาติประจำปีพ.ศ. 2569